สวัสดีครับผมพิจารณ์วงสมบูรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อจ๊อบครับหรือว่าเรียกในวงการว่า Jobmontri ครับวันนี้ผมได้เอาแจ๊ส K20A มาแข่งในภาคเหนือครับ ผมได้เตรียมความพร้อมมาประมาณ 100% ครับ ผมอยากฝากเชียร์ผมด้วยครับ Jobmontri ฝากอู่หนึ่งไว้อู่ใหม่ของเน็ตครับ
สวัสดีครับผมช่างน้อยพระราม 2วันนี้มาวิ่งสนามกำแพงเพชร วันนี้เครื่องยนต์เราพร้อมเต็มร้อยโปร50ครับ เป็น all new ปาก50
สวัสดีครับผมรถพี่แก้วจากทีมอู่ช่างโตสุโขทัยครับเอารถมาแข่งรุ่น Open NA ครับ
ผมอาร์มพิจิตรทองดำดีเซลครับวันนี้เอาเซฟิโลมาวิ่งโบใหญ่เกียร์บ้านครับ ความพร้อมวันนี้ก็ เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ แล้วก็เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนช่วงล่างครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ผมอูเกียรติสวิตมาจากสุพรรณบุรีครับผมจะมาแข่ง2รุ่นรุ่นบัวใหญ่เกียร์บ้านกับโปร50ครับผม
สู้เต็มที่ครับรถมาไกลๆเยอะเจ้าถิ่นครับสู้ไม่ถอยครับ
วันนี้คอยติดตามครับไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนครับ
วันนี้เครื่องยนต์เราพร้อมเต็มร้อยมีถ้วยกลับบ้านแน่นอนครับ
ที่หนึ่งแน่ครับ
และทีนี้ค่ะบอกได้เลยค่ะทุกท่านนะคะที่จอดอยู่หน้านี้คว้ารางวัลระดับประเทศมาแล้วหลากหลายรายการ
ว่า ครับ หลายรางวัล โดยเฉพาะงานใหญ่ครับ NHRDT ครับ
ค่ะไปพบกับเขาเลยคุณจ๊อบมนตรีค่ะขอเสียงปรบมือด้วย มาเลยค่ะ ว้าว ต้องถามนิดหนึ่งของคุณจ๊อบนะหลายคนอาจจะสงสัยนะในเรื่องของการแข่งขันผลงานที่ผ่านมาของคุณจ๊อบมีอะไรบ้างคะ
ผลงานชิ้นล่าสุดก็ได้แชมป์จาก World Up Thailand
เดี๋ยวค่ะ
แล้วก็งาน hicetane Jo Organized by Jo
ค่ะแล้วหลากหลายรายการ
ครับผม
พี่โจ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้พี่โจพูดไปถูกไหมคะ
ว่าครับ
ในเรื่องของการแข่งขันทีนี้เรื่องของความเป็นมานะคะถามกันนิดนึงหลายคนเนี่ยเห็นว่ารถของคุณจ๊อบเนี่ยเป็นไอดอลเลยอยากจะมีการแต่งตามนะคะแต่งที่อู่ไหนและใครเป็นคนแต่ง
ฮะ
แต่งที่อู่มนตรีดีเซลครับมนตรีดีเซลเป็นคนควบคุมระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างครับ
มนตรีดีเซล
แล้วก็ได้มีกล่องเราก็ถูกควบคุมเครื่องยนต์อีกทีหนึ่ง
เวลาดีที่สุด หลายคนอยากรู้ว่ารถคันนี้เคยทำเวลาดีที่สุดได้เท่าไหร่คะ
ทำเวลาที่เคยว่าไว้มี8.245ครับผม
ในพื้นที่ในระยะทาง
8.245 402 เมตร
402 เมตร ได้เท่าไหร่นะ
8.2
โอ้โหถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห